สวัสดีครับคุณนาย มีอะไรให้พวกเรารับใช้เหรอ
ฉันขอรบกวนพวกเธอช่วยดูแลลูกๆของฉันหน่อยนะ
ด้วงอย่างเรามีจำนวนไม่มาก การที่จะให้ลูกๆเติบโต คงต้องพึ่งฝีมือพวกเธอแล้วล่ะ ไว้ใจพวกเราได้เลย งั้นพวกเราขอตัวกลับก่อนนะ
โชคดี โชคดี
ว้าว รอบนี้4ใบเลยแฮะ ใช่ แย่ละฝนตก จริงด้วย รีบไปกันเถอะ ก่อนที่พวกเชื้อราจะมาเจอ เอ
เร็วเข้า เร็วเข้า
เฮีย พวกหนอนมากันแล้ว ไข่พวกมันจะต้องเป็นของพวกเรา พวกมันมีไข่เต็มตะกร้าเลยพี่ใหญ่ ไข่พวกมันจะต้องเป็นอาหารของพวกเรา เฮีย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  แห่พี่เหรอ ว่ายเฮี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 ยเอาไข่ขึ้นมานะ
เอาไข่ขึ้นมานะเอาไข่ขึ้นมา
เร็ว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 
ดึงอีกดึงอีกเดี๋ยวฉันมาแป๊บนึงนะ
อ่ะเฮ้ย อ่ะเฮ้ย อ่ะเฮ้ย
เอ๊ะ แม็กโบ เด็กๆออกมาแล้วล่ะ ดูสิ
รุ่นนี้กินไม่เก่งเลยแฮะ ใช่
เฮือ
หนอนด้วงอย่างเรามีหน้าที่ย่อยสลายซากพืชและทำให้ดินอุดมสมบูรณ์ นี่ก็คือพวกเธอ และนี่คือซากพืชอาหารหลักของพวกเรา พอกินแล้วเราก็ถ่ายออกมาเป็นมูล จากนั้นเราก็เอามูลของเราไปใส่ต้นพืช และต้นพืชจะโตขึ้น เอ๊ะ นี่ไม่เอา อย่าแทะตัวเรียนสิ ถึงมันจะเป็นไม้ก็เถอะ เส้นตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ว้าว เขาสวยจังเลย
อันนี้เป็นซากไม้ที่ขวางทางเดิน ทางด้วงเขาเก็บมาให้เรากำจัดนะ
กินแล้วอย่าลืมที่ฉันสอนด้วยล่ะ เอาละ หนอนน้อยทั้ง4ตัว วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการทำให้ดินเหมาะกับพืชกัน
สวัสดีแม็ก
ฮะ หวัดดีมาทำอะไรแถวนี้เหรอมอด
มาเก็บซากตั๊กแตนน่ะ พวกเราไปเจอที่แห้งแล้งมา ไม่ไกลจากที่นี่เอง พวกหนอนน่าจะไปนะ ซากไม้เพียบเลย
โอ้เยี่ยมเลย จะได้เพิ่มพื้นที่สีเขียวด้วย อ้าว หนอนน้อยหายไปไหนแล้วล่ะ
อยู่ทางนั้นหรือเปล่า
โอ้โห ว้าว ทำดีมากหนอนน้อยแอก ไปดูงานประลองกัน ไปด้วยไปด้วย เอาล่ะไปพักได้นอนหน่อย ว่าแต่ลักกี้จะไปไหนเหรอ
จะออกไปเก็บเมล็ดพืชนิดหน่อยนะ ไปไม่นาน เดี๋ยวให้เด็กๆเล่นแถวนี้ก่อน
โอเค
เอ๊ะ ฉันลืมทำความสะอาดรูปปั้นนี่นา เดี๋ยวปลวกจะแทะเอา รีบกลับดีกว่า ว้าย ตัวบ้าอะไรเนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่า
ด้วงตัวนั้นชนพลาดไปนิด ใช่ เสียดายเลยไม่งั้นชนะไปแล้ว
ช่วยด้วย
ฮ่าฮ่าฮ่าตกใจละสิ นี่คือการรวมร่างของเราสองพี่น้อง
ถอยไปนะไอเชื้อราโรคจิต
พวกแกทำให้ข้าอดกินไข่แซ่บๆ
เอ้ย เด็กๆไม่ใช่ของกินนะ ไอเชื้อราโรคจิต
อย่ามายุ่งกับเด็กๆนะ
ไม่รู้ไม่ชี้ นี่นะ นี่นะ โอ้ย มองไม่เห็น
เย้เย้
เย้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 
เย้เย้เก่งมากเด็กๆ ถึงเวลาของฉันแล้วสินะ ขอให้โชคดีนะเด็กๆ ดูแลต่อจากฉันด้วย ฮ่า
Si Optimus Prime.